สวัสดีจ้ามินิแซ่บเวอร์วันนี้ยายนีจะมาทำ ผัดซีอิ๊วหมูผัดซีอิ๊วไก่ ไปงานกฐินวัดโคกท่าเจริญนะคะ อ่ะกำลังผัดเลยค่ะ อ่ะคนเลยเทพวดลงไปเลยชุนรสรสดีน้ำตาลเกลือใส่ไปแล้วนะคะ อ่ะเทเลยเทเลยเดี๋ยวก้นกระทะจะไหม้อ่ะ คนเลยค่ะ อ่าคนเลยค่ะ อ่ะ อืม อืม หอมทะลุเลย อ่ะนี่ค่ะ อ้าวหมูของเราก็สุกแล้วนะคะพร้อมที่จะไปใส่กล่องแล้วค่ะ ประมาณเจ็ดโมงกว่าๆก็ถึงวัดแล้วค่ะวัดโคกท่าเจริญของเรานะคะ
สองสามสี่ห้า ขอบคุณมากนะครับ ร้อยตำรวจตรีสนชัย ธีรศักดิ์ บริการเครื่องเสียงกำลังปรับเสียงกันอยู่นะครับ ก็เป็นการทักทายในช่วงเช้าวันนี้มองกันอยู่ เป็นการทักทายกันเนาะ มาได้มาได้ขึ้นมาเลยมาเลย ครับนี่น้องชายที่น่ารักมาเลยนะ อ้าวมีของดีให้ด้วย ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สอง นมัสการ ท่านพระครูปลัดสัมพิพัฒนมงคลวราจารย์ ปฏิภาณธรรมโกศล วิมลยานนายก ดิลกธรรมรขิต ท่านเจ้าอาวาสวัดโคกท่าเจริญ เจ้าคณะอำเภอพานทอง และผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดพานทอง พระคุณเจ้าพระภิกษุสามเณรทุกรูป ที่เคารพอย่างสูง สวัสดีครับพี่ป้าน้าอาญาติพี่น้อง รวมทั้ง สาธุชนทุกท่านนะครับสวัสดีวันทอดกฐิน วัดโคกท่าเจริญ วันนี้ถือว่าเป็นวันฤกษ์งามยามดีอีกวันหนึ่ง ในจำนวน สามร้อยหกสิบห้า สามร้อยหกสิบหก วัน ในรอบปีวันนี้ก็ถือว่าอีกวันหนึ่งครับเป็นวันดีของพี่น้องเรา เราทั้งหลายได้มารวมกันอยู่ที่วัดโคกท่าเจริญ โดยมุ่งหวังว่า จะมาร่วมอนุโมทนากฐินกัน ซึ่งก็ในการนี้ มีคุณสาครเหลืองอ่อน ร้านดีดีมาร์ท พร้อมด้วยบุตรธิดาและหลานๆรวมทั้งคณะญาติ ได้เป็นเจ้าภาพ ในการนี้ก็ได้เชิญชวนพี่น้องสาธุชนทั้งหลาย ให้มาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกัน ในจำนวนนี้ก็มีพี่น้องเราบางท่านบางคนบางหมู่บางคณะ ได้จัดผ้าป่า มาสมทบในวันทอดกฐินนี้ด้วย ซึ่งก็ทราบว่ามีเยอะแยะเลยสักครู่หนึ่งจะกราบเรียนให้ทราบนะครับ นอกจากนั้นยังมีท่านเจ้าภาพ ผู้ใจบุญ ได้นำอาหารคาวหวานน้ำดื่มน้ำปานะ มาออกร้าน ซึ่งก็มาด้วยความศรัทธาอย่างยิ่ง มีพี่น้องเราหลายๆท่าน